สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในช่อง YouTube ของโหน่ง วิชิตชัย Channel นะครับผม คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในร้านนะครับ ห้องเปิดเครื่องนะครับผม อันนี้อาจารย์ต้อมกำลังอ๋อต้อมเฮ็ดหยังครับผม
ต่อกล้องครับ
ระบบไลฟ์สดนะครับกล้องไลฟ์สดต่อเพิ่มเติมกล้องไลฟ์สดอุปกรณ์ ทุกอย่างในร้านนะครับ อันนี้ก็อุปกรณ์เอาออกมาจากรถแห่กล้องคักขนาด อันนี้ก็พนักงานเราก็กินข้าวกินน้ำ
รู้อะไรอ่ะ
สวัสดีครับโอ้ได้หยังกินน้อปลายำทะเล
ผัดข้าวค่ะ ยำปูม้า
ยำปูม้า
ยำปูม้ายำไส้ตันนี่ ไง
มีแต่มีแต่แนวแนวกินดีๆแท้วะเราได้กินต้มมาม่า
อืม ตัวนึงไหนมาไล่หลาย อืม ว่าหลาย
อืม
อ่ะ
อุ้ยเขาบังคับ
ไก่ฉันล่ะ
มา
นี่ค่ะ เขาบังคับลูกไปมันขึ้นมันจะบ่ไป
นี่ไปเถอะ
ได้ทิปหลายปานใดเมื่อคืนนี้เมียวห้าพัน
เอาไปแดก สาธุสองบาทจ้า
นักร้องด้วยได้หาพันพอ
อืมอ่าพนักงานเสิร์ฟก็ได้คืนละห้าพันเนาะโคตรโพแท้
อ่ะไปแดกบอง ไปแดกบอง
สวัสดีครับพี่เปา
สั่งสั่งข้าวอะไรได้
มีครบชุดมีเบิดทุกอย่าง
ครับผม มีเบิดซุอย่างซุแนว ต้นยาว
นี่คือออกมาจากรถแห่เด้ครับพี่น้องนี่ อันนี้เป็นเป็นไล่สาย
จั่งใดใส่ชุดลำจั่งซี้ไร้สาย
อันนี้ไล่สาย
ของละเฮ็ด คือ
อย่าลืมเอาบีมขึ้นไปตั้งไว้อีกตัวหนึ่งนะ
เอาไป
เชื่อมต่อ
สิไปเปลี่ยนทั้งสองตัวเลยครับ แสงมันแรงกว่า
บ่
มันน่าจะเฮ็ดงานได้ดีกว่า
ตั้งคู่กันเลย อันนี้อุปกรณ์ไลฟ์สดกล้องเครื่องมันยางแพงเลยนี่
แพงเลยโคตรแพงเลย
ครับ
ครบเบิดซุอย่างซุแนว สายแลน สำรอง อะแดปเตอร์
กล้อง Sony เครื่องน้อยนี่เอามาบ่
บ่ครับ
บ่แม่นอั่น Sony อั่นกล้องถ่ายรูปเดะเป็น Sony แบบวิดีโอ
อ๋อตัวนี้
ในกระเป๋าอะ เออนั่นล่ะ
พร้อม อุปกรณ์ เลนส์
เออ นี่แหละครับแม่นเราอั่นใช้ไร้สายเราเอาตัวนี้ออกแล้วเปลี่ยนเลนส์ใส่
เปลี่ยนเลนส์ใส่ บ่ได้เอามาแต่อันนั้นครับ ใส่บุ
อืม
กันสั่นไหมครับ
ดี
โอ้นี่เด้นี่เด้โอ้
ชาร์จแบตไว้แหน่ตั่ว
เอ้า
มันคือแตกออกจั่งซั้นบ่มันแตกนั่นซื่อซื่อ
บ่ห่างแล้ว อันนี้ซื้อ
อืม จานนักดนตรี นักร้องเดีย อ้าวสวัสดีครับพี่เดียครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ช่อง YouTube ด้วยนี่
มาได้จ้า
มานบ่มื้อคืนนี่ติ๊บ
มาแน่อยู่จ้า
มาน จานน่านน่านกับน่าน
ดีครับนานนานก็นาน ลงลงซื้อกัน
โอ้ มื้อคืนนี่แม่นจานแจ็คมื้อนี้แม่นจานน่าน เทรนเกาหลีไหม โอ
ร้านนี้เกาห้ลีหลายนี่
เดี๋ยวสิหาชุดโกโกวาให้ใส่ นักดนตรีไหม หาหาหาบ่พ้อก็ใส่อั่นชุดเก็บขยะไหมเห็นเขาใส่อยู่ เออ
ว่าจะไปเช่า ท่านไหนเดียวกัน
พี่เอิญ
อืม
สั่งข้าวเปล่าได้ที่ไหน เอาข้าวเปล่าจานหนึ่งครับ
สาย
เอาน้ำมันเลิกกว่านี้
เล็กๆน้อยๆ สายชาร์จกล้อง
อืม
โอ้บ่แม่นอิหยังนี่ GoPro อิหยังของ GoPro ครับสายอ๋อสายอันเชื่อมต่อมัน
อืม GoPro ก็บ่แม่นอยู่ในกระเป๋าบ่
เนี่ยเดี๋ยวครับก็คือตอนนี้
เอามาติดใส่ร้านมิกเลยตั่ว GoPro
มันบ่มีหม้องเสียบแล้วครับ
เสียบบ่พอบ่
อ๋อ มันต้องไปเฮ็ดหัวมาใหม่อีก อืมเดี๋ยว อันนี้เบิด สายเบิด
อืม
วิเจอร์อุปกรณ์ อันนี้
ไร้สาย
ต้องชาร์จ
ตัวไร้สายมัน นี่เครื่องมันอยู่ไส นี่ดิ นี่ดิ แบตมัน
ชาร์จแบตกับอะไรฮะ โอ้นี่เด้ ชาร์จแบต ยามนั้นก็
นี่ก็สิ ติดตั้งเดินกล้อง เดิน สายเพิ่มเติมครับแล้วก็สิใส่ไฟ ไฟบีมเพิ่ม นี่ครับผมหรือเก็บสายมันเป็นระเบียบเรียบร้อยเด้อสายเอาลงทางข้างนะเด้อ
บ่ได้ใส่ดอก บ่ทันถึงเวลาครับ บ่ทันถึงเวลา
หกหลาย
ซอยแตงโม
ในมูลได้ติดนำลูกเจ้าบ่เมื่อคืน
ใคร
เอ้าเขาสิว่าตาแม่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 น่ะแหม
บ่ อืมบ่ได้
บ่
บ่ได้จักบาท นั่งกรีดอย่างเดียว
กิน <laughs> กินบ่พอไปยืนให้อยู่หน้าร้านพร้อม <laughs>
ย่างมาหาเจ้าบ่พ้อบัดพ้อเจ้ายืนอยู่ป้ายลูกชิ้นแล่นกลับ
เออ เออ
<laughs> แต่อยากหัวเออ
บ่
เจ้ายืนกินลูกชิ้นอยู่หั่นแหม่
ติ
เออ
โอ้
ความรอเนาะเนาะ
รอไปเบิดบ่รอหลายรอแรงรอบ่เป็นตาสิแตก อาสิพาไปเบิ่งติดไฟใหม่พี่น้องหน้าร้าน ครับ ติดไฟเพิ่มเติมหน้าร้านนะฮะ ทางเข้าร้าน ติดไฟเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ต่อไฟ ต่อไฟ ประดับประดานะครับไฟ แต่งตกแต่งหน้าร้าน ครับพี่น้อง นี่ก็เปลี่ยนหลอดไฟใหม่จากสีน้ำเงินเป็นสีเหลือง แล้วก็เพิ่มดอกไม้ไฟ แล้วก็ใส่ไฟอ่า ไส้ใส่ไฟขอบประตู เอาสวัสดีครับจารย์มอดเอาผู้ใดนอนอยู่ในรถเนาะ แม่นบ่ มื้อวานมีอยู่แม่นบ่ ฮะ ครับ อันนี้โซนข้างนอกที่ที่เปิดไปแล้วนะครับอันนี้เปิดข้างในได้ก็เลยย้ายไปเปิด ข้างนอกเขาก็ปิดไว้ นี่ครับผมประตูข้างใน ประตูทางเข้าอันนี้ไฟไปบ่ทันได้เปิดนะไฟไปตรงนี้ก็ยังได้เปิด อืม นี่เป็นห้องดูดบุหรี่โต๊ะพูล นะครับ อ๋อ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับกำลังต่อกล้อง ไลฟ์สดเพิ่มมุม มองอีกนะครับ เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดอยู่ในเพจรถแห่ศิลปินอีสานออนทัวร์นะครับ หรือว่าเพจร้านศิลปินอีสานพัทยาครับผม ในเวทีเราก็ต่อใหม่ได้นี่ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ